สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ ใครเห็นก็ต้องอิจฉา ถ้าผู้ชายคนไหนมีแฟนสวยเดินข้างๆ ช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ แต่ใครจะคิดว่าการมีแฟนสวยก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป เพราะจริงๆแล้วยังมีข้อเสียบางอย่างที่คอยกัดกินใจผู้ชายอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สิบ ข้อที่ควรระวังของคนมีแฟนสวย คุณอาจจะเมินและมองข้ามไป เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อเสียเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง จิตตกประจำเพราะมัวระแวง เป็นธรรมดาครับที่คุณอาจระแวงว่าจะมีชายหนุ่มคนอื่นเข้ามาพัวพันในชีวิตเธอ จนอาจทำให้แฟนสาวของคุณไขว้เขวอยู่ไม่น้อย แต่อย่าลืมสิครับว่าของสวยๆงามๆย่อมมีคนอยากเข้ามาใกล้มากๆ เป็นธรรมดาครับ เอาเป็นว่าพยายามทำใจให้สบายๆดีกว่า เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายที่มีแฟนสวยต้องเคยเจอเรื่องแบบนี้แทบทุกคนครับ แล้วคุณก็เปลี่ยนธรรมชาติข้อนี้ไม่ได้ด้วยจริงๆนะครับ ข้อที่สอง เสี่ยงที่จะมีเรื่องกับผู้ชายคนอื่น เคยไหมครับที่ต้องรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งเมื่อมีผู้ชายคนอื่นเข้ามาเกาะแกะกับสาวข้างกายของคุณ รู้หรือไม่ว่าสถานการณ์ทำนองนี้อาจนำไปสู่การใช้กำลังในที่สุด โดยความเสี่ยงของการกระทบกระทั่งขึ้นอยู่กับผู้ชายคนนั้น มีบุคลิกกวนใจคุณมากน้อยเพียงใด แต่ขอเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งว่าความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหาเสมอไปหรอกนะครับ ข้อที่สาม คุณจะกลายเป็นคนขี้หึงโดยอัตโนมัติ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการได้ครอบครองผู้หญิงสวย ก็คือเธอคนนั้นอาจทำให้คุณเป็นคนขี้หึงโดยไม่รู้ตัว เพราะอะไรนั่นเลยครับ ก็คนมัวแต่หวาดระแวงว่าใครจะมาแย่งเธอไปนะสิครับ หากใครรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีพฤติกรรมที่หึงหวงเกินพอดีแล้วแล้วก็ขอให้ลดลดลงบ้างก็ดีนะครับ เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากอยู่กับคุณผู้ชายที่คอยจับผิดเธอตลอดเวลาแน่นอนครับ ข้อที่สี่ ไม่มีใครคิดว่าคุณกับแฟนคบกัน ในเมื่อมีแฟนสวยทั้งที มันก็ต้องอวดให้โลกรู้กันซะหน่อยใช่ไหมล่ะครับ แต่แย่หน่อยนะ ที่บางครั้งคนภายนอกอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นอะไรกับเธอ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปเลยนะครับ เพราะในทางกลับกัน ผู้ชายบางคนอาจมองว่าเรื่องแบบนี้จะส่งผลดีในแง่ความเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ ข้อที่ห้า คนอื่นอาจมองว่าเธอคบกับคุณเพราะเงิน ในโลกนี้ยังมีคนอีกมากมายที่ใช้เงินเป็นตัวตัดสินทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์และหากคุณโดนตั้งข้อสงสัยเรื่องความรักระหว่างคุณกับแฟนสาวเมื่อใดล่ะก็วิธีการรับมือกับปัญหานี้ก็คือการเพิกเฉยต่อเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นเพราะพวกเขาแค่ยังไม่รู้ว่าที่จริงแล้วคุณมีดีแค่ไหนก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่หกอำนาจต่อรองของคุณจะลดลง เชื่อว่าไม่มีผู้ชายคนไหนอยากเห็นใบหน้าสวยๆของแฟนต้องบูดบึ้งเพียงเพราะคุณไม่สามารถทำในสิ่งที่เธอต้องการได้นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมอำนาจต่อรองของคุณถึงลดลงเพราะผู้หญิงสวยมักใช้เสน่ห์ทำให้คุณต้องใจอ่อนยอมทำตามคำขอร้องของเธออยู่เสมอแหมเจอแบบนี้เข้าไปจะให้อยู่เฉยๆได้ยังไงกันจริงไหมครับ ข้อที่เจ็ดรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มไม่มั่นคง รู้หรือไม่ว่าการคบกับผู้หญิงสวยมากๆก็ส่งผลเสียในแง่ของการบั่นทอนความมั่นใจในตัวเองของผู้ชายได้เหมือนกันนะครับจนบางทีอาจทำให้เกิดความคิดว่าเราไม่คู่ควรกับนางฟ้าอย่างเธอเลยสักนิดและเธอจะไปจากเราเมื่อไหร่ก็ได้เพราะผู้หญิงสวยมักมีสิทธิ์เลือกเสมอซึ่งอารมณ์เหล่านี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะครับแต่ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเมื่อไรที่คุณเกิดความรู้สึกทำนองนี้พยายามอย่าแสดงอาการหวาดวิตกต่อหน้าแฟนสาวเป็นอันขาดเพราะคุณจะหมดเสน่ห์ในสายตาเธอไปโดยทันทีและอาจลุกลามจนกลายเป็นจุดจบของความสัมพันธ์เลยก็ได้นะครับ ข้อที่แปดความมั่นใจของเธออาจกลายเป็นปัญหา เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าการมีรูปลักษณ์ที่สวยงามส่งผลดีต่อการใช้ชีวิตในหลายๆเรื่องรวมถึงความมั่นใจในตัวเองด้วยเช่นกันและในบางครั้งคุณอาจสังเกตได้ว่าแฟนสาวใช้ความสวยเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการจากคนรอบข้างอยู่บ่อยๆหรือถือคติที่ว่าคนสวยทำอะไรก็ไม่ผิดแต่จริงๆแล้วคุณจะไปโทษเธอฝ่ายเดียวก็ดูจะไม่แฟร์เหมือนกันนะครับเพราะเรื่องแบบนี้ควบคุมยากเหมือนกันนะครับ ข้อที่เก้าคุณอาจไม่ชอบตัวตนที่แท้จริงของเธอก็ได้ ผู้ชายทุกคนล้วนอยากได้สาวสวยมาเป็นแฟนด้วยกันทั้งนั้นครับและเมื่อโอกาสนั้นมาถึงคุณจึงรีบไขว่คว้านางในฝันมาไว้ข้างกายทันทีแต่เอ๊ะนั่นหมายความว่าคุณกำลังหลงไหลเธอเพียงแค่เปลือกนอกหรือเปล่าหากใช่ก็ควรระวังตัวไว้ให้ดีครับเพราะเมื่อตัวตนที่อยู่ภายใต้รูปลักษณ์อันสวยงามของเธอเริ่มแสดงออกมาคุณอาจชอบหรือไม่ชอบตัวตนที่แท้จริงของเธอเลยก็เป็นได้ครับ ข้อที่สิบคนสวยอาจจะเจ้าชู้ เป็นเรื่องที่คู่กันของคนสวยอยู่แล้วครับกับการที่เธอจะเลือกหาคู่ครองในแบบที่เธอต้องการทางที่ดีก่อนที่จะเลือกคบกับใครต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะได้เรียนรู้นิสัยของกันและกันจะเป็นการดีที่สุดครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ สิบ ข้อที่ควรระวังของคนมีแฟนสวย จริงๆ แล้วการที่คุณผู้ชายมีแฟนสวยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ ความสวยอาจจะเป็นประเด็นแรกๆ ที่คุณหนุ่มๆมองหาจากสาวๆที่ได้พบเจอ แต่เมื่อได้ลองคบหากันไปแล้ว เรื่องของนิสัยใจคอต่างหากที่สำคัญที่สุดครับ และขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีน ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ